ที่มีริบบิ้นนะครับเชิญเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับตอนนี้เอาที่ท่านที่มีริบบิ้นขึ้นมา อ่าที่มีริบบิ้นขึ้นมาเลยครับ
คนที่มาไม่เดินไม่ไหว
คนไหนคนไหนสามรอบเนี่ย
ชอชอสามรอบแล้ว
ห้าหรือสาม
อันนี้รอบที่ของตัวเองนะ
ห้าหรือสาม
สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนค่ะหมดแล้วใช่ไหม
สิบหนึ่งสิบหนึ่ง พวกมันมีริบบิ้น
อาจารย์อาจารย์สิบเอ็ดคนเองนะ สิบเอ็ดคนเอง
เป็นงานเป็นระบบ
รอบนี้ก่อนไหมครับสิบเอ็ดสิบแปด เอาให้เต็มเลย
เอาเอาไม่มีริบบิ้นมีริบบิ้น
อาจารย์ ไม่ริบบิ้นเลย
เอาเอาเอา พอหรือเปล่าเอา
คิดว่านะ
อาจารย์ที่มันเกินตรงนี้รอบที่หกเนี่ย
ไอ้ที่รับหลายรอบ
เอาได้
เอามาให้ครบให้ครบอ่าสิบเก้าครบเข้ามาเลย
มาเลย
เอาเข้าไป
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน แม่เดินตรงไปก่อนนะ
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เออ ช้าเด็กเดี๋ยวเขาบอก
ตรงไปก่อนนะคะ
อ้าวแล้วถือได้พลุงพลังไม่ได้จะยกไหวเหรอเนี่ย อ้าวคนนั้นแท็กซี่กลับเลยนะ
เดี๋ยวนั่งแท็กซี่นั่งมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แล้วล่ะ
สาธุ
ยายลงทานไปไว้
แปด ด้วยนะ
ออกทางนู้นออก
ชน
ออกด้านนู้นเลยครับ
ออก โน้นออกโน้นออกออกอ้อมเสาได้ไม่เป็นไร ได้เลยได้เลยได้เลยเข้าออกมาได้เลย จะชนเพราะจะชนนี่ไง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง ครบยัง
คนใช่ไหม